สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณารามนะฮะจังหวัดเพชรบุรีนะครับ หน้าวัดก็มีข้าวแช่นะฮะมีขนมของฝากขายเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทองม้วนแล้วก็ขนมกรอบเค็มนะฮะ ก็มีบ้านเรือนไทยด้วยนะฮะ บ้านเรือนไทยสวยๆนะครับ อากาศตอนกลางวันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีบ่อน้ำนะฮะ มีขนมปังนะฮะ ให้อาหารปลานะครับ มีต้นไม้สวยๆนะฮะ เข้ามาก็จะเจอกับพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะ ก็มีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์เลยนะฮะ เป็นปางมารวิชัยนะครับ ปางสมาธิก็มีนะฮะ ตรงนี้เป็นจุฬามณีเจดีย์สวรรค์นะครับ ก็เข้ามาในพระอุโบสถนะฮะก็จะมี พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะ ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดนะฮะ วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ นี่นะครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะ ปางสมาธิก็มีนะครับ รอบๆพระอุโบสถก็จะมี พระพุทธรูปปางมารวิชัยส่วนใหญ่เลยนะฮะ แต่ปางอื่นๆก็มีนะครับเช่นปางสมาธินะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของวัดใหญ่สุวรรณารามเลยนะฮะคือเลข5กลับด้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีนะฮะสามารถมาได้นะครับ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ